นี่ครับเป็นทางเดินขึ้นนะครับ ถ้ำผีแมนจะอยู่ข้างบนนู้นนะครับ ก็มีทางเดินขึ้นนะครับแต่ว่า สภาพอย่างที่เห็นเนาะนะครับ เป็นบันได ลักษณะใช้หิน ศิลาแรงหรือเปล่านะครับนะน่าจะใช่ เป็นทางเดินขึ้นนะครับมีราวจับ เป็นเหล็กนะครับ ก็เดินไปเรื่อยๆนะครับ ครับตอนนี้ก็ เหลือระยะทางอีกไม่ไกลแล้วนะครับ มองเห็นแล้วนะครับ ประมาณ20 เมตรได้นะครับ ก็จะถึงบริเวณที่ เป็นถ้ำผีแมนนะครับ ซึ่งก็อยู่บนยอดหน้าผานะครับ สูงจากถนนที่เราจอดรถไว้ประมาณสัก150 เมตรได้นะครับ นี่เป็นสภาพบริเวณ ปากถ้ำนะครับ เป็นหน้าผาสูงนะครับ นี่ด้านข้างนะครับ ทางนี้ก็จะใช่นะครับ ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นหน้าผาต่อยาวไปนู่นนะครับ ลงไปหาจุดที่เรา จอดรถข้างล่างนู่นนะครับ ครับตอนนี้เราจะเดินขึ้นไปที่ถ้ำผีแมนนะครับถ้ำที่1นะครับก็มีลูกศร บอกทางไว้นะครับแล้วก็มีทางเดิน ประมาณสัก คนเดินได้นี่แหละนะครับ เป็นช่องทางเดินขึ้นมา นี่นะครับ มีบันไดไม้ไผ่นะครับ ตรงนี้ก็เป็นช่องที่มองทะลุหากันนะครับอีกฝั่งหนึ่งนู้นนะครับที่เราจะเดินไป นะครับก็ ใช้ความระมัดระวังนิดนึงนะครับถ้ามาแถวนี้ นะครับ ต้องค่อยๆเดิน ตามทางที่เขาทำไว้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นอีกฟากหนึ่งนะครับ มีบันไดเหล็ก ตรงนี้นะครับ บอกว่าป้ายบอกว่า ซ้ายมือก็จะเป็นถ้ำที่2ที่3นะครับ ขวามือก็เป็นถ้ำที่1นะครับ อยู่ขวามือทางนี้นะครับ ก็จะเป็นช่องเป็นหลืบเล็กๆพอให้เราเดินไปมาได้นะครับ ก็ไม่ได้กว้างใหญ่อะไรนะครับ โอ๊ย ต้อง ระวังหัวด้วยครับ อันนี้มีช่อง ออกไปนี้นิดนึงนะครับ ทางเดินจะอยู่ทางนี้นะครับ ขึ้นไปทางนี้นะฮะ ก็กว้างประมาณสัก4 เมตร 5 เมตรได้นะครับ จุดที่กว้างสุดนะครับ จุดแคบๆก็ประมาณเมตร 2 เมตรนะครับ ตรงนี้เป็นช่องถ้ำเล็กๆนะครับ นี่นะฮะ ทางที่เราเดินขึ้นมา ทางนี้นะครับ ก็ ทางเดินขึ้นมาทางนี้นะครับโอ้เย็นเลยนะครับตรงนี้ นี่นะฮะดู ความเป็นถ้ำก่อนนะครับ เป็นถ้ำที่ตายแล้วนะครับ ส่วนมากก็คือ เป็น ถ้ำที่ตายแล้วจึง เป็นที่เก็บของ โลงผีแมนนะครับ ซึ่งทำจากไม้นะครับ ก็เพื่อความ คงทนถาวรนะครับ จะได้อยู่นานๆนะครับ ก็ต้องเลือกใช้ถ้ำที่ตายแล้ว นะครับ เพื่อ ป้องกันการผุกร่อนนะครับ อย่างความชื้นอะไรประมาณนี้เนาะนะครับ เดี๋ยวลองเปิดไฟดูนะครับ นี่นะครับ นี่เป็นโพรงถ้ำ ที่เราเข้ามาเมื่อสักครู่นะครับ ปากถ้ำนะครับ นี่นะฮะ ตรงนี้ก็เป็นผนังถ้ำ เป็นซอกเป็นหลืบถ้ำนะครับ นี่ นะครับ ทางเดินนะครับ เป็น หินนะครับตรงนี้ จะเป็นซอกเหมือนแบบมีน้ำไหลลงมา แต่ไม่มีนะครับนะ ในอดีตอาจจะเคยมีนะครับ นี่ก็เป็นทางทะลุออกมาหา อีกถ้ำหนึ่งนะครับ นี่นะครับ ถ้ำ มีต้นมะขาม นะครับมะขามยักษ์ นะครับ ลักษณะเป็น เหมือนเป็นเครือเถาเลยนะครับ นี่นะครับ เป็นต้นมะขามนะครับ นี่ลองเทียบขนาดตัวคนดูนะครับเนี่ย นะครับ ลักษณะเลื้อย ออกมาจาก ตรง ถ้ำตรงนี้นะครับ ตรงปากถ้ำตรงนี้นะครับ นะ เลื้อยโค้ง นะครับ โค้งนะครับ โค้งลงมา ขึ้นแล้วก็ลงมาตรงนี้นะครับ ออกมาหาแสงนะครับ แล้วก็มียอดโผล่ขึ้นไปข้างบนด้วยนะครับ นี่เดี๋ยวไปดูให้ไปดูนะครับ ดูแล้ว Amazing <laughs> นี่นะครับ นี่นะครับ โอ้โห ครับ อยากจะรู้ว่าอายุสักกี่ปีนะครับ <laughs> ขนาดคนต้นก็ประมาณถัง200 ลิตรได้นะครับ นี่นะครับ ออกมาข้างนอก ตรงหน้าผาปากถ้ำนะครับ แล้วก็ แผ่ก้าน นะครับ นี่อันนี้ก็ใช่นะครับ ลักษณะโค้งลงมาตรงดินนะครับ โค้งมาตรงดินแล้วก็โผล่ขึ้นไปข้างบนนะครับ นี่แผ่กิ่งก้านสาขาไปนู่นเลยนะครับ โอ้โหนะครับ สุดยอดเลยนะครับ นี่ใช่หมดเลยนะฮะ เป็นต้นมะขาม นะครับ แต่ไม่เห็นมีฝักนะครับ ยังไม่เห็นมีฝักเลยนะฮะ โอ้ต้นใหญ่มากนะครับ สวยงามครับ นี่นะฮะ ใครผ่านไปผ่านมาอย่าลืมแวะเลยนะครับ โอ้บรรยากาศสุดยอดครับ แค่ถ้ำก็สวยงามแล้วครับ ยังไม่รวมดงผีแมนเนาะนะครับ ซึ่งก็เป็นโบราณวัตถุล้ำค่านะครับ อันนี้เป็นเพดานถ้ำนะครับ ข้างบนยื่นออกมานะครับ ตรงที่ผมยืนอยู่นะครับ ยื่นออกมาจากข้างในเลยนะครับ อันนี้คือช่องทางที่เราเดินมาเมื่อสักครู่เนาะ เดี๋ยวจะไปดูถ้ำผีแมนทางฝั่งนู้นนะครับ